สำหรับคลิปนี้นะครับจะขอแนะนำในส่วนของแท็บสร้าง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในแท็บนี้จะเป็นส่วนที่มีการ แสดงรายได้ที่ได้จากการสร้างหรือการเล่นเกมนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นส่วนที่ใช้ในการ สร้างโปรเจกต์เกม ซึ่งในส่วนนี้นักเรียนจะเห็นรายชื่อโปรเจกต์เกมที่นักเรียนได้สร้างไว้ทั้งหมดนะครับ มันก็จะมาแสดงในส่วนนี้ ซึ่งบางโปรเจกต์เราอาจจะมีการแก้ไขหลายครั้ง เราสามารถคลิกที่ปุ่ม แสดงประวัติไฟล์ที่เราเข้าไปแก้ไขนะครับ ถ้าเป็นแบบฟรีจะไม่สามารถดู ประวัติในการแก้ไขได้ จะต้องอัปเกรดนั่นเองนะครับ รายละเอียดของ เกมแต่ละเกมนะครับ อันนี้จะเรียกว่าการ์ดเกม นะครับ ในบทช่วยสอนของโปรแกรมนี้เขาเรียกว่าการ์ดเกมนะครับ ก็คือโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์นั่นเอง สมมุติตอนนี้มีอยู่3โปรเจกต์3โปรเจกต์ตัวนี้ก็จะมีอยู่3การ์ดนั่นเองนะครับ ในแต่ละการ์ดเกมนะครับ หรือในแต่ละโปรเจกต์เนี่ย ก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ 1 สถานะ การใช้งาน หรือสถานะการแก้ไขล่าสุดนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้ สถานะการแก้ไขล่าสุดก็คือวันที่ 26 เดือน 6 ปี พ.ศ. 2568 นะครับ ส่วนตัวอย่างด้านบนนะครับ อันนี้ครูกำลังเปิดอยู่นะครับ ตรงนี้กำลังเปิดใช้งานอยู่ มันก็เลยขึ้นสถานะกำลังปรับแต่งนะครับ ถ้าครูคลิกจุด3จุดด้านนี้นะครับ มันก็จะเป็นคำสั่งให้ปิดโปรเจกต์นั่นเอง แต่ถ้าโปรเจกต์ไหนที่เราปิดแล้วนะครับ ถ้าเราคลิกจุด3จุดมันก็จะเป็นการลบโปรเจกต์ ส่วนถัดมาส่วนนี้นะครับ ส่วนที่2ส่วนนี้ก็คือส่วนของ ชื่อโปรเจกต์ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ชื่อเกมนั่นเอง ส่วนถัดมาก็คือ ส่วนของการเผยแพร่นะครับในส่วนนี้นะ ตัวอย่างนี้นี่ครูยังไม่ได้เผยแพร่นะครับ ส่วนตัวอย่างนี้ ได้เผยแพร่แล้วมันก็จะเปลี่ยนจาก ยังไม่เผยแพร่เป็นซ่อนบนแพลตฟอร์ม gd.game นั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการซ่อน ส่วนถัดมานะครับเป็นการเปิดแชร์รายได้จากโฆษณา เกมที่เราสร้างเราสามารถ เปิดแชร์โฆษณาเพื่อที่จะ สร้างรายได้ ในการขายโฆษณานั่นเองนะครับ เป็นช่องทางที่ดีมากนะครับ ถ้าเราสร้างเกมที่มีคนเล่นเยอะๆ รายได้ก็จะ เพิ่มขึ้นนั่นเอง ส่วนต่อมานะครับส่วนของการ เปิดการตอบกลับจากผู้เล่น อันนี้คือส่วนในการที่ผู้เล่นให้ feedback กลับมานะครับ ว่าเกมของเรา เป็นยังไงบ้าง ต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ถูกใจไม่ถูกใจประมาณนี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็คือส่วนของลิงก์ ที่อยู่ของเกมนั่นเองนะครับ ในแพลตฟอร์ม gd.game เป็นส่วนของลิงก์ของเกมของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถ คัดลอกลิงก์นี้ไปวางที่ช่อง URL ในเว็บเบราว์เซอร์ก็เปิดเล่นได้เลย หรือเราจะแชร์ลิงก์นี้ไปที่ Facebook ก็ได้นะครับ หรือ Twitter ก็ได้ หรือส่งทางอีเมลก็ได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับคือส่วนการจัดการนะครับ เดี๋ยวขอโชว์ตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับ ส่วนของการจัดการ ก็จะมีรายละเอียดคล้ายๆกันนะครับ รายละเอียด มีการวิเคราะห์ ต่างๆ มีผลการตอบรับ มีกระดานคะแนนนะครับ สำหรับการวิเคราะห์เกมของเรานั้นลองไปดูรายละเอียดนะครับ รายละเอียดในการวิเคราะห์เกมก็จะมี จำนวนผู้เล่นนะครับ ที่เข้ามาใช้งานเกมของเรานะครับ เปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นเล่นนานมากกว่า 15 นาที มี กี่คนนะครับ หรือเปอร์เซ็นต์ที่ผู้เล่น เล่นได้มาก เกินกว่า 1 นาทีประมาณนี้ อันนี้เป็นการวิเคราะห์เกมนะครับ ก็จะมีตารางโชว์ขึ้นมา ย้อนกลับมา นี่เมื่อกี้คลิกที่การวิเคราะห์นะครับ บริการผู้เล่น เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ อันนี้เราต้องสร้างกระดานก่อนนะครับ ส่วนของการส่งออก นี่เป็นส่วนของการส่งออกเกม เพื่อนำไปใช้ในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดของเกมแต่ละเกม หรือโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เราสามารถเข้าไปจัดการรายละเอียดของมันได้ตรงนี้ หรือเปิดใช้งานบนแพลตฟอร์มเกมนะครับ รวมทั้งการสร้างรายได้